เจด้าช่วงเนี้ยเรารู้สึกไม่มีสมาธิเลยกังวลหลายอย่างเจด้าพอจะมีวิธีไหนช่วยได้บ้างไหมเพราะใกล้สอบแล้วเรากังวลมากเลยอะ
เออ มีนะ ลองดูละกัน เพราะแม่เราก็บอกนะ แล้วพาทำ กระปุกลองไหว้พระสวดมนต์ และนั่งสมาธิก่อนนอนทุกวันดูสิ
เราก็ทำนะแต่อาจจะไม่นานและนั่งสมาธิด้วย
ตอนไหว้พระสวดมนต์นิ่งหรือเปล่า และต้องไม่รีบร้อนจนเกินไปนะ
น่าจะใช่เดี๋ยวเราจะทำใหม่ให้นิ่งกว่าเดิมนะ
พยายามนะเพื่อน เราก็ทำเช่นกัน
จ้าเพื่อนรัก
กระบวนแห่งสติ กำหนดที่ปลายจมูกเราหายใจเข้าลึกๆ นึกนึกถึงสิ่งต้องทำจำเพาะหน้า ตัดกังวลที่จิตคิดนานา พิจารณ์ว่าถูกหรือผิดคิดใคร่ครวญ อันสตินี่หนอขอรู้ว่า ทำให้เกิดปัญญาอย่างถี่ถ้วน ทำอะไรไม่พลาดพลั้งกิจทั้งมวล สามารถหวนคิดกลับได้ฉับพลัน ถ้าหากจิตวิปลาสขาดสติ งานนั้นสิมิมีทางคิดสร้างสรรค์ เกิดลืมลืมหลงหลงงงงงงัน พลาดเรื่องนั้นผิดเรื่องนั้นพันละเก ทฤษฎีบัวพ้นน้ำ พระเทพปฏิภาณวาทีผู้ประพันธ์
เจด้าเราดีใจมากเลยอ่ะขอบคุณเจด้ามากนะที่สอนเรา
ไม่เป็นไรเพื่อนกันต้องแนะนำสิ่งดีๆต่อกัน
น่ารักอ่ะ
บอกเราบ้างสิคุยเรื่องอะไรกัน แล้วการไหว้พระสวดมนต์จะทำให้เราเปลี่ยนแปลงยังไง
นี่ไงสิ่งที่เปลี่ยนแปลงสำหรับเรา
โห แบบนี้เราต้องทำบ้างละ